ดีจ้า เพื่อนๆชาวฮีโร่ ช่อง Bluebuble มีสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้าแล้วนะ เป็นเจ้าของสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้า ได้ง่ายๆเพียง search คำว่า Bluebuble ที่ร้านสติ๊กเกอร์แอปพลิเคชันไลน์อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ น้องฟ้ากำลังรออยู่ มาซื้อกันเลยมาซื้อกันเลย
จิ้งจอกอวกาศจัสเปี้ยน สิบ สาระน่ารู้จิ้งจอกอวกาศจัสเปี้ยน หนึ่ง จิ้งจอกอวกาศจัสเปี้ยนเป็นซีรีส์โทคุซัตสึที่ถูกจัดอยู่ในประเภทของ Metal Hero Series ซึ่งนำโดย
ตำรวจอวกาศเกียร์บัน
ตำรวจอวกาศชาลิวัน ตำรวจอวกาศไชเดอร์
โดยจัสเปี้ยนจะเป็นซีรีส์ Metal Hero ลำดับที่สี่ และมีความแตกต่างจากสามเรื่องก่อนหน้านี้เป็นอย่างมาก และจัสเปี้ยนไม่ใช่ตำรวจอวกาศ และมีคอนเซปต์การดำเนินเรื่องเป็นการประจนภัยไปยังดวงดาวต่างๆ เพื่อขัดขวางแผนการร้ายในการยึดครองจักรวาลของซาตานกอดและเน้นการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดร่างยักษ์จนเรียกได้ว่าเป็นภาพจำของแฟนๆกันเลยทีเดียว สอง ตัวเอกของเรื่องจะมีชื่อว่าจัสเปี้ยนตรงๆ ทั้งก่อนและหลังแปลงร่าง เพราะเดิมทีจัสเปี้ยนเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเลี้ยงดูโดยท่านผู้เฒ่าเอจิน
จัสเปี้ยนเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่ยังแบเบาะเนื่องจากพ่อแม่ของเขาตายเพราะยานอวกาศตกระหว่างการเดินทางผู้เฒ่าเอจินเก็บมาเลี้ยงเอาไว้โดยมีสัตว์ยักษ์ทั้งหลายช่วยดูแลจนเขาเติบโตขึ้นมา
จึงนำให้เขาไม่มีชื่อเหมือนกับชาวโลกนั่นเอง โดยที่มาของชื่อนี้มาจากคำว่า Justice กับ Champion มาผสมกันเป็น Juspion ที่มีความหมายเป็นราชาแห่งความยุติธรรม และผู้ที่รับบทเป็นจัสเปี้ยนนั่นก็คือคุณเซกิคุโรซากิ สาม รู้หรือไม่เดิมทีผู้ที่มารับบทจัสเปี้ยนจะต้องเป็นคุณฮิโรชิวัตาริที่แฟนๆสาย Metal Hero จะรู้จักกันในบทบาทของตำรวจอวกาศชาลิบันนั่นเอง แต่เนื่องจากคุณฮิโรชิวัตาริประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จึงต้องทำให้รักษาตัวกันอยู่นานหลายเดือน คุณเซกิคุโรซากิจึงได้รับบทนี้ไปแทนคุณฮิโรชิวัตาริเมื่อหายดีจากอาการบาดเจ็บแล้วเขาจึงกลับมารับบทเป็นผู้ช่วยของจัสเปี้ยนในนามมุมเบอแรงนั่นเองและหลังจากจบซีรีส์จัสเปี้ยนคุณฮิโรชิวาตาริจึงรับบทเป็นพระเอกในเรื่องถัดไปอย่างนักรบผ่ามิติสปิลบันนั่นเอง สี่ นอกจากมุมแมลงแล้วจัสเปี้ยนก็ยังมีเพื่อนอีกสองคนที่ร่วมกันเดินทางออกปกป้องจักรวาลด้วยนั่นก็คือ หนึ่ง เอลี่หุ่นยนต์ android สาวสวยที่ผู้เฒ่าเอนจินสร้างไว้เพื่อคอยช่วยเหลือจัสเปี้ยนซึ่งเอลี่แสดงโดยคุณฮิโยมิสึคาดะเนื่องจากเอลี่เป็นหุ่นยนต์เธอจึงมีนิสัยหยาบกระด้างและเมื่อถูกกระแทกแรงๆหรือถูกทำให้ล้มลงเธอจะมีอาการช็อตจนค้างขยับไม่ได้ไปเลยทีเดียว
อ้าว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  โถ่เฮ้ยตัวแข็งที่เป็นหุ่นยนต์แช่แป้งไปเลยอะ
สอง มีย่าสิ่งมีชีวิตบนดาวบีซี่ซึ่งพ่อแม่ของมีย่าถูกพวกกลุ่มนักล่าที่ดาวบีซี่ฆ่าตายและได้รับการช่วยเหลือจากจัสเปี้ยนจึงทำให้มีย่านั้นออกเดินทางร่วมกับจัสเปี้ยนเรื่อยมามีย่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรและเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายและยังมีความสามารถในการทำอาหารอีกต่างหาก
บิยาฮะฮะอะอะอะ อัพดู
ห้า ตัวละครจัสเปี้ยนนั้นเติบโตมาบนดวงดาวเอจินที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเหล่าสัตว์ป่าจึงทำให้จัสเปี้ยนเป็นเสมือนคนป่าในอวกาศและมีสมญานามเล่นๆว่า SpaceWolf ซึ่งจัสเปี้ยนนั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครในนิทานนั่นก็คือเมาคีลูกหมาป่าเหมือนกับตัวเมาคีเติบโตขึ้นมาท่ามกลางฝูงสัตว์ป่านั่นเอง หก ตัวเอกของเรื่องจัสเปี้ยนเนื่องจากตัวเขามีบุคลิกที่เหมือนกับคนป่าฉะนั้นทรงผมของเขาจึงชิโดชิเดและฟูไม่เป็นทรงไม่เรียบร้อยเหมือนกับทรงผมคนทั่วไปเป็นมาแบบนี้ยาวนานจนถึงตอนที่สิบและจนในที่สุดในตอนที่สิบเอ็ดจัสเปี้ยนก็ถูกเอลี่ตัดผมจนกลายเป็นทรงที่ดูเป็นระเบียบและดูดีขึ้นมาแบบทันทีทันใดยาวนานจนกระทั่งถึงตอนอวสานกันเลยทีเดียว
เยอะ
ชับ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 
เออเออเด้เด้
เอาละเอาละ
ตัดคนอื่นดีกว่ามั้งอย่ายุ่งกับหัวฉันเลยอ่ะฮะเออเฮ้ยโอ้โห
เอานะ อืมเธอเนี่ยเหมาะที่สุด เป็นไงจ๊ะ
อ๋อเออนี่คือโอ้โหนี่นี่ฉันเหรอเนี่ยโอ้โหฉันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เจ็ด รู้หรือไม่ตัวละครสาย MetalHeroes ก่อนหน้านี้อย่างเกียร์บันชาลิบันและไชเดอร์เมื่อถึงเวลาต่อสู้พวกเขาจะสวมชุด combat suit และมีรหัสต่างๆในการเรียกชุดแต่ว่าจัสเปี้ยนนั้นแตกต่างออกไปจากสามคนก่อนหน้านั้นเพราะเขาจะสวมชุด Metal Tech Suit เมื่อถึงเวลาจะเรียกใช้งานก็ไม่ต้องมีโค้ดลับอะไรทั้งนั้นเพียงแค่เขานำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบที่ใบหู
ฮะ นี่
ก็สามารถแปลงร่างเพื่อต่อสู้กับเหล่าร้ายได้แบบทันที แปด ซีรีส์จิ้งจอกอวกาศจัสเปี้ยนถึงแม้ว่าจะสร้างความแตกต่างและแปลกใหม่ให้กับซีรีส์ MetalHeroes เป็นอย่างมากแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายเพราะซีรีส์ของจัสเปี้ยนกลับไม่ได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่นแต่จัสเปี้ยนนั้นกลับโด่งดังและฮิตมากๆในโซนยุโรปอย่างประเทศบราซิลนั่นเองเพราะเรื่องนี้ดันให้กลิ่นอายการผจญภัยที่คล้ายกับ Star Wars ที่กำลังเป็นที่นิยมในยุค แปดสิบ โดยเฉพาะตัวร้ายหลักของเรื่องนี้อย่างซาตานกอสที่มีรูปร่างหน้าตาที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาร์ธเวเดอร์นั่นเอง เก้า อีกหนึ่งตัวละครเด็ดประจำเรื่องนั่นก็คือแมกกาแลนนักรบเกราะดำที่เป็นลูกของซาตานกอสจัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวร้ายที่น่าจดจำมากๆ
ถ้าแกตายไปโดยไม่รู้ชื่อของฉัน แกคงจะกลายเป็นผีที่ไร้ความสุข ชื่อของฉันก็คือแม็กแกรัน ลูกชายของซาตานกอส
ในเรื่องจัสเปี้ยนทุกครั้งที่ไอหมอนี่ออกมาทำการต่อสู้กับจัสเปี้ยนก็จะเพิ่มความมันและการน่าดูขึ้นมากๆซึ่งผู้ที่รับบทแมกกาแลนนั่นก็คือคุณจูนิจิฮารุตะที่เคยรับบทเป็นโกกุนแบล็กจากขบวนการโกกุนไฟ
พลังเงานินจา โกกุนแบล็ก
กับไดนาแม็กจากขบวนการไดนาแมน
ไดนาดำ
เป็นนักแสดงอีกท่านที่ถูกชะตากับตัวละครสีดำเป็นอย่างมากและนอกจากนี้ยังเคยได้รับเชิญมาในหนังโทคุเรื่องอื่นๆอีกมากมายและชื่อที่ถูกต้องของแมกกาแลนจะต้องเป็นแมกเกลันแต่สาเหตุที่ไอหมอนี่ถูกเรียกว่าแมกกาแลนนั่นก็เพราะว่าชื่อภาษาอังกฤษดันสะกดด้วยตัว M A D Mad G A L L A N T กาแลนจะถูกอ่านเป็นแมกกาแลนก็ไม่แปลก สิบ หลังจากที่ซีรีส์จัสเปี้ยนจบลงไป เขาก็หายไปอย่างยาวนาน จนเมื่อถึงปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในตอนพิเศษ Space Squad ตำรวจอวกาศเกียร์บันปะทะเดกาเรนเจอร์ จัสเปี้ยนก็ได้ถูกพูดถึงอีกครั้งในวีรกรรมของจัสเปี้ยนสมัยที่เขาทำหน้าที่ต่อสู้เพื่อปกป้องจักรวาลจากซาตานกอดก็ได้เป็นตำนานที่ถูกกล่าวขานกันมาของสมาคมตำรวจอวกาศ และตัวจัสเปี้ยนก็ได้ถูกกล่าวถึงว่าตัวเขานั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม Space Squad กองกำลังพิทักษ์จักรวาลนั่นเอง พิเศษรู้หรือไม่ซีรีส์จิ้งจอกอวกาศจัสเปี้ยนมีชื่อเรื่องภาษาญี่ปุ่นเป็นทางการว่าเคียวจูโทคุโซจัสเปี้ยนแปลแบบตามตรงก็คือมือปราบสัตว์ยักษ์จัสเปี้ยนแต่คำว่าจิ้งจอกอวกาศนั้นได้มายังไงที่มาของคำนี้มาจากค่ายวิดีโอสแควร์นั่นเองเป็นการตั้งชื่อโดยอ้างอิงจากเพลงปิดของเรื่องนี้นั่นก็คือ SpaceWolf Juspion หรือหมาป่าอวกาศจัสเปี้ยนโดยเป็นการเปลี่ยนคำว่าหมาป่าเป็นจิ้งจอกที่สะกดด้วยตัวจอจานแทนเพื่อให้คล้องจองกับคำว่าจัสเปี้ยนจึงเป็นจิ้งจอกอวกาศจัสเปี้ยนและกลายเป็นชื่อที่ติดหูของแฟนคลับจัสเปี้ยนชาวไทยกันมาจนถึงปัจจุบันนี้กันเลยทีเดียว จบกันแล้วนะครับสำหรับสิบสาระน่ารู้จิ้งจอกอวกาศจัสเปี้ยนก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือทีวีแมกกาซีนคอลัมน์เลโทคลับของคุณพี่เดวิลเอ็กซ์มานาไว้ที่นี้ด้วยนะครับซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ของคลิปนี้ผมได้นำมาจากหนังสือเล่มนี้นั่นเองท่านผู้ชมทุกท่านสามารถเข้าไปชมเพจ Retro Hero Club ของคุณเดวิลเอ็กซ์ได้นะครับซึ่งเป็นเพจที่มีเรื่องราวของเหล่าฮีโร่โทคุในอดีตและมอบแรงบันดาลใจให้กับผมก่อนที่เราจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรากันด้วยกดแชร์ไปยังต่างจักรวาลเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องของพวกเราอยู่กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Bluebuble ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย